สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะคุยกันเรื่องผู้รู้ มีนักปฏิบัติหลายท่านกำลังสับสนแล้วก็ยังงงๆอยู่ในเรื่องของการฝึกสมาธินะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ย เอ่อ เวลาที่ภาวนาสมาธินั่งสมาธิหลับตาแล้วเนี่ย แล้วเห็นความคิด อ่า ในขณะที่เห็นความคิดเนี่ย ก็ไม่เข้าใจว่า เอา นั่น นั่น นั่นคือความคิดเรา แล้วไอ้คนที่เห็นเนี่ยเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คิดเหมือนกัน ก็ ก็เพราะว่าเป็นคนเห็น มีนะคะ อันนี้คือมีเยอะเลยนะคะ เกิดกับนักปฏิบัติที่เป็นผู้ฝึกหัดใหม่นะ ผู้ที่ฝึกหัดปฏิบัติเริ่มต้น แล้วก็ เอ่อ นั่งสมาธินะ หลับตา แล้วก็มีสมาธิเกิดขึ้น อันนั้นเป็นสมาธิเล็กๆ เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถแยกได้ว่าอันนี้คืออาการของจิต อันนี้คือผู้รู้นะคะ ทีนี้เนี่ยน้อยก็เลยอยากจะมา เอ่อ มา มาเล่าให้ฟังว่าวิธีการสังเกตนะ วิธีการสังเกตว่าอันไหนคือผู้รู้ อันไหนคืออาการของจิตนะคะ ผู้รู้ก็ตัวก็คือตัวที่ที่อยู่ในกาย คือคือใจอ่ะ ตัวที่เป็นตัวเห็นอ่ะ ตัวที่เป็นตัวเห็นเนี่ยคือตัวใจ อันนี้คือผู้รู้ เห็นความคิด เห็นความปรุงแต่ง เห็นเวทนาที่เกิดขึ้นในร่างกาย อย่างเช่นมีอาการคันเกิดขึ้นเราเห็น เราเห็นมันคัน แล้วทีนี้เนี่ยเราก็คิดใช่ไหมฮะ แล้วก็คิด คิดว่า เอ่อ มันคืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีเนี่ยในขณะที่เรากำลังฝึกภาวนาอยู่เนี่ย มันมีความคิดอื่นผุดขึ้นมา ที่ที่ไม่เกี่ยวกับการในขณะที่เรานั่ง อันนั้นมันคือสังขาร มันคือการปรุงแต่ง มันคืออาการของจิต ทุกอย่างมันก็เกิดจากผู้รู้นี่แหละค่ะ มันเป็นอาการของจิต มันเป็นกิเลส มันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมดา มันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เป็นมาแต่ไหนแต่ไร มันมาแบบนี้ มัน มันมาเพราะมันมีผู้รู้เกิดขึ้น มันมีจิตดั้งเดิมนะ อาการของจิตมันก็เปรียบเสมือนกับ เรา เรา เราเห็นเปลวเทียนใช่ไหมคะ เราเห็น เราเห็นเปลวเทียน แล้วเราก็เห็นแสงนะคะ แสงที่มันกระพริบกระพริบน่ะ มันจะเปรียบเหมือนอาการของจิต ถ้า ถ้ามันไม่มี ถ้ามันไม่มี เอ่อ เทียน เปลวเทียนเนี่ย มันก็จะไม่มีแสงหรือ หรือเงาที่กระพริบไปกระพริบมา อันเดียวกันนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้น ดังนั้นเนี่ย เราเมื่อเรารู้แล้วว่าผู้รู้เนี่ยคือ ผู้เห็นนะคะผู้รู้คือผู้เห็นที่อยู่ในใจที่อยู่ในกายนะที่อยู่ในกายคือคือตัวที่อยู่ข้างในไม่ใช่ตัวที่อยู่ข้างนอกนะคะเราจะทำยังไง เราก็ตั้งมั่น นะคะเราก็มีสมาธิให้ผู้รู้มีสมาธิอยู่ตรงกลางวิหารธรรมนะคะอยู่ตรงนั้นไป อยู่ในความสงบที่เป็นปัจจุบันธรรมนะเวลาที่มันมี จิตปรุงแต่งเกิดขึ้นเช่นมีความคิดเกิดขึ้น เราแค่เห็นเฉยๆนะคะเราแค่เห็นเฉยๆเราแค่เห็นความคิด เราแค่เห็นความปรุงแต่ง นะคะเราไม่ส่งจิตเข้าไปเป็นผู้คิด คือตรงนี้เนี่ยมันมัน มันพูดยากสำหรับผู้ที่ฝึกหัดใหม่นะคะมันต้องใช้กำลังของสติที่มากพอในการที่จะฝึกหัดตรงนี้ดังนั้นเนี่ยนักฝึกหัดใหม่ มักจะที่มีนะคะที่ที่มีที่ได้ปรึกษามาเนี่ยมักจะมีความใจร้อนแล้วก็มีความอยากให้มันสงบนะคะซึ่ง เรา เรายังไม่ได้ศึกษาว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยง นะ มันมันไม่สงบหรอกค่ะมันก็จะผุดมันจะก็จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับเพราะมันเป็นอนิจจังมันอยู่ในกฎไตรลักษณ์นะคะมันมันสามารถที่จะผุดขึ้นมาตอนไหนก็ได้นะคะแล้วมันก็ดับไปของมันเองเพราะมันไม่ใช่เรา เพราะมันไม่ใช่เรานะคะแต่ทีนี้เนี่ยตัวที่เป็นจิตเดิมแท้ตัวที่เป็นผู้รู้ที่อยู่ในใจเนี่ยนะตัวใจเนี่ยนะคะ เราทำหน้าที่แค่เห็น แค่เห็นเฉยๆแค่รู้เฉยๆนะคะเห็นว่าความคิดนี้เนี่ยมันคิดเป็นกุศลหรือมันคิดเป็นอกุศล นะคะพอเราเห็นมันคิดปุ๊บเราก็ดูว่ามันดับไปตอนไหน เราก็จะเห็นมันมันเกิดขึ้นเองแล้วเราก็จะเห็นมันดับเองแล้วความคิดใหม่มันก็ขึ้นมาคือจิตจริงๆแล้วมันมีดวงเดียวนะจิตมันมีดวงเดียวแต่อาการของจิตเนี่ยมันมันเร็วนะคะมันเร็วแล้วเรามันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนจิตมันมีหลายดวงแล้วแล้วเราก็เข้าไปยึดเข้าไปยึดโดยที่เราไม่รู้ว่าความคิดที่มันผุดขึ้นนั้นมันเป็นอาการของจิตแต่เราเข้าไปยึดว่ามันเป็นเรา เราเข้าไปเป็นผู้คิด นะเราเข้าไปเป็นผู้คิดเรื่องที่หนึ่งพอมันผุดเรื่องที่สองขึ้นมาเราก็เข้าไปเป็นผู้คิดเรื่องที่สองพอมันผุดเรื่องที่สามขึ้นมาเราก็เข้าไปเป็นผู้คิดเรื่องที่สาม พอมันผุดเรื่องที่สี่ขึ้นมาเราก็เข้าไปเป็นผู้คิดเรื่องที่สี่แล้วคนที่ไม่เคยฝึกจิตเลยเนี่ยก็ปล่อยให้ความคิดอะไรต่างๆเนี่ยคือยึดยึดไว้ทุกความคิดยึดไว้ทุกความคิดว่ามันเป็นเรา แล้วมันก็เลยเกิดความเครียดเพราะว่ามันมีความคิดมากมายหลากหลายที่เราไม่วางเลย ที่เราไม่วางเลยเพราะมันวางไม่ได้เพราะมันเข้าไปยึดแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนเกิดความเครียด ดังนั้นน่ะแท้ที่จริงเราวางได้ แท้ที่จริงเราวางความคิดต่างๆได้นะคะถ้าหากว่าใครที่กำลังมีความคิด แล้วเครียดนะมีความคิดหลายเรื่องหลายเรื่องหลายเรื่องเนี่ยลองทำอย่างนี้นะคะลองหันกลับเข้าไปดูใจ ดูใจเรานะคะอย่าไปดูความคิดดูใจเราแล้วก็ดูที่ลมหายใจ นะคะมองกลับเข้าไปในใจแล้วดูที่ลมหายใจนั่งแบบไหนก็ได้นั่งโซฟานั่งเก้าอี้หรือนั่งอยู่ตรงสวนสาธารณะหรือนั่งเล่นตรงไหนก็ได้นั่งแล้วหันกลับเข้าไปดูในใจเรา นะหันกลับเข้าไปในใจแล้วก็ไป รักษาใจอยู่ที่ลมหายใจ มองให้เห็นลมหายใจของเราที่อยู่ท่ามกลางอก ปลายลมที่อยู่ท่ามกลางอกมองอยู่ตรงนั้น ไปสงบอยู่ตรงนั้น นะคะแล้วความคิดต่างๆที่เราเผลอเข้าไปคิดเผลอเข้าไปยึดเนี่ยมันจะค่อยๆหายไป มันจะค่อยๆจางไป มันจะค่อยๆถูกวางไป นะคะแล้วเราก็จะไม่เครียด แล้วเราก็จะไม่เครียดนี่คือคือจุดที่ เริ่มต้นสำหรับการลดความเครียดเพราะเราไม่รู้จักผู้รู้เพราะเราไม่รู้จักอาการของจิต นะคะตรงนี้เนี่ยสำหรับปุถุชนคนทั่วไป ที่ ไม่เคยฝึกหัดตัวเองเลยไม่เคยฝึกสติตัวเองเลยไม่เคยฝึกจิตตัวเองเลยซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากเพราะว่า เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว แล้วมีคำสอนของพระพุทธองค์นี้วางไว้ให้เรียบร้อยท่าน ท่านสอนธรรม ท่านวางพระธรรมไว้เป็นพระศาสดาให้กับพวกเราไว้เรียบร้อยแต่เราไม่หยิบขึ้นมาฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเองเราก็เลยทุกข์อยู่ร่ำไป เพราะเราไม่รู้ นะเราก็ยอมให้อวิชชานี้ครอบงำจิตใจอยู่ เราไม่ต่อสู้กับกิเลสเราจะต้องฝึกสติให้รู้ตื่นรู้เบิกบานนะคะเราจึงจะดำเนินชีวิตอยู่ ด้วยการรู้จักผู้รู้ รู้จักอาการของจิตแล้วไม่ตกเป็นเหยื่อของกิเลสซึ่งทำให้เราทุกข์อยู่ร่ำไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เวลามันยังมีอยู่เพราะว่าเรายังหายใจอยู่เราไม่รู้ว่าลมหายใจสุดท้ายมันจะมาตอนไหน มันไม่ได้เสมอไปนะคะว่าเราจะต้องแก่ตาย บางทีเด็กยังตายก่อนเลยนะคะบางคนยี่สิบตายสามสิบตายสี่สิบตายห้าสิบตายหกสิบตาย มีไม่มากเท่าไหร่หรอกค่ะที่ แปดสิบ เก้าสิบ ตายเพราะทุกวันนี้เนี่ย อุบัติเหตุมันมีเยอะฆาตกรรมมันมีเยอะลูกหลงมันมีเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตรียมพร้อมก่อนเพื่อความไม่ประมาทนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราฝึกหัดปฏิบัติตนเองอยู่เนี่ยนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะต้องรู้จักผู้รู้ คือใจคือจิตดั้งเดิม ที่มันอยู่ในกายเรานี่แหละแล้วเราก็ต้องรู้จักอาการของจิตคือนามธรรม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเวทนาก็คือความรู้สึกสุขทุกข์ ทางกายทางใจนะคะสัญญาก็คือความคิดความจำได้หมายรู้ความคิดต่างๆที่มันผุดขึ้นเองความคิดที่มันผุดเองโดยที่เราไม่ได้เจตนาคิดนั่นแหละ มันคือสัญญา สังขารคือความปรุงแต่งคือความนึกคิดที่ความฟุ้งซ่านที่มันเกิดขึ้นโดยที่ที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะหรือว่าเวลาเราตั้งใจมันก็ตั้งใจเพราะว่ามันไหลไปตามกิเลสอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้สึกตัวเนี่ยเราก็จะปล่อยให้กิเลสจูงจมูก กิเลสสนตะพาย นะคะแล้วก็อีกอันนึงคือการรับรู้วิญญาณก็คือการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกต่างๆเวลาที่เราเข้าไปเป็นผู้คิดเราเข้าไปยึดสัญญาอุปทานไว้เนี่ยมันก็จะเกิดภพขึ้นเพราะว่ามันถูกยึดมันมีตัณหาอุปทานมีอุปทานก็เกิดภพภพชาติชรามรณะพอเราไปยึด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 ไว้มันก็คือเหมือนเราไปสร้างภพสร้างภพไว้เวลาที่ตายลงไปจิตที่มันยึดไว้น่ะมันก็ไปตามนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฝึกสติแล้วเรายังดูไม่ออกว่านี่คือผู้รู้อันนั้นคืออาการของจิตอันนั้นก็คือเราเราก็ยังไปไม่ถึงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามฝึกให้ตัวเองเนี่ยรู้ตื่นรู้เบิกบานรู้ทันอาการของจิตและรู้ตัว นะที่สำคัญคือรู้ตัวมีสติรู้อยู่ในกายรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันธรรมรู้อยู่ในลมหายใจเพราะว่าลมหายใจมีเฉพาะปัจจุบันลมหายใจไม่มีอดีตลมหายใจไม่มีอนาคต ถ้าเราเห็นผู้รู้แล้วเนี่ย เวลาที่เราจะทำอะไรต่างๆเวลาที่เราจะนึกอะไรต่างๆเวลาที่เราจะพูดอะไรต่างๆเนี่ย ให้มีสติกำกับ แล้วมันก็จะ ไม่ทำบาปเราก็จะละบาปเพราะสติมันกำกับตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แพ้กิเลสอยู่ร่ำไปเนี่ย ก็จะ ฝืนทำบาปอันนั้นคือเจตนาทำบาป ก็มีอบายภูมิเป็นที่หมายตอนตายจากโลกนี้ไป ซึ่งเป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราเจตนาทำชั่วเนี่ยยังไงก็ได้รับกรรมชั่วนะคะ เช่นกันถ้าเราเจตนาทำดียังไงยังไงเราก็ได้รับกรรมดี ดังนั้นเนี่ยนะคะการฝึกสติ ฝึกสมาธิเนี่ยนะคะสำคัญคือเราจะต้องรู้จักผู้รู้ นะคะแล้วเราจะต้องเห็นอาการของจิตเราต้องรู้จักอาการของจิตว่ามันไม่ใช่เรา มันเป็นกิเลส มันเป็นของไม่เที่ยงมันเกิดเองมันดับเองมันเป็นไปโดยธรรมชาติแล้วมันมีมาตั้งนานแสนนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็มาฝากสั้นๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังนะคะแล้วอ้อลืมบอกเมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้ไลฟ์สดนะคะตอบคำถามนักปฏิบัตินะคะแล้วก็ เวลาก็ประมาณชั่วโมงครึ่งก็มีสมาชิกหลายท่านถามเข้ามาซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับนักปฏิบัติใหม่ลองเข้าไปฟังดูนะคะคลิปนี้จะอยู่ในเพจนภัควา ไปอีกสามสิบวันแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยน้อยอาจจะโหลดคลิปลงมาแล้วก็เอาลง YouTube เพื่อให้คุณผู้ฟัง ได้รับฟังด้วยบางทีบางท่านอาจจะเล่นโซเชียลไม่เก่งนะคะแต่ว่าก็ติดตามทาง YouTube นี้ก็ได้เช่นกันนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเช่นเคยอย่าฆ่าตัวตายเพราะว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปอย่างยิ่งนะคะแล้วก็อย่าลืมบริกรรมพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ